ของไข่เนี่ยเอามาทิ้งตรงนี้เฮ้ยนาฬิกาเออดีจะไ,ได้อยู่นะก็เลิศอยู่นะนี่ของไข่ก็ไม่รู้มาทิ้งไว้ตรงนี้ลาบลอยแล้วเรา เราอยู่แล้วเนี่ยแต่เราเป็นคููนะนี่เราเราจะไปสอนเดกได้ยังไงแล้วถ้าเรามันทําอยู่เนี่ยตอนคืนเป้าไปคืนหรออยู่ในห้องน้าใครจะไมเห็นคูมันวแค่ชีชีเป็นบนบาทนแค่นั้นแหละม่คืนหรอเอาเขา อันนี้ในห้องน้ำด้านล่างนะคะจะรบควนให้ช่วยติดต่อแล้วขอไม่หน่อยได้ไหมคะได้เลยค่ะอยู่ดีถ้ามีคนมาถามพี่จะแจ้งใ้นะคะไม่ทราบนชื่อเอยชื่ออ๋อค่ะชื่ออ๋อค่ะขอไดีค่ะติดต่อเลยครับหานาฬิกาค่ะอ๋อหานาฬิกาทำนาฬิกาหายใช่ไหมคะพอดีเลยน้องคนนี้ต้เก็บได้ค่ะอ๋อจ้าขอ๋อจ้าจ้าจ้าะ้าจ้า้า ความดีไม่ได้อยู่ที่ไม่มีใครเห็นแต่อยู่ที่เรากล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง